네, 오늘 아이텍에서 농업 관련해서 박람회가 있어서요, 왔습니다. 오늘하고 내일 여기 아이텍에서 열립니다. 코이카라, 코트라, 농림부, 그다음에 한국의 농수산식품부가 같이 하네요.
ການສ້າງລາຍຮັບໃຫ້ແກ່ປະຊາຊົນ ອັນນີ້ກໍເປັນໃນທີ່ວ່າເປັນປີຂອງສູນສະອາດ ແມ່ນການນຳໃຊ້ເຕັກນິກກະສິກຳที่ดีหรือว่า จี เอ พี ให้แก่บรรดาพนักงานอยู่ในศูนย์ และกับพนักงานอยู่เครือข่ายของสถานี เพื่อเป็นแบบอย่าง
ก็ได้
뭐야, 글쎄.
สร้างโครงการนี้ดังกล่าวนี้ขึ้นมาเนาะโดยที่การบำรุงรักษาผลิตอาหารสัตว์เนาะอาหารสัตว์
동물을 이렇게 해놨네요. 우와, 세상에.
และท่านจองยองสู้เอกอัครราชทูตสเกาหลีประจำสปปลาวเป็นเกียรติหลังคอง
For the groundbreaking ceremony, may I kindly request His Excellency
คือสัญลักษณ์แห่งการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการกับการลั่นฆ้องเก้าบาทเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่การเปิดงานวาง